กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูสันพละศึกษานะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ฝึก รูปแบบการเดินนะครับ การเต้นลีลาศ รูปแบบที่สองนะครับก็คือออก finger นะครับนะเดินซ้ายออกขวานะครับ ซ้ายขวาเราสลับกันไป ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับ ครูจะมารวมนะครับ นะรวม จากคลิป อี พี หนึ่งกับ อี พี สองนะครับ แล้วก็เต้นให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูจะมาเต้นของผู้ชายก่อนนะครับนะแบบไม่มีเพลงประกอบนะครับ โอเค นะ ลักษณะก็คือ เอ่อเราจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อย่างที่ครูบอกนะครับ ทั้งหมดมันจะมี สามสิบ สามสิบ step ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูนะครับว่า step ไหนทำอะไรบ้างนะครับอของผู้ชายก่อนนะครับ นะครับ เริ่มก็คือ หนึ่ง สอง สาม แปด สี่ ห้า หก แปด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จังหวะที่สิบสามของผู้ชายให้ออก เหมือนที่เราฝึกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะครับ ก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ให้เราถอยหลังนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ครบนะครับ แล้วก็นับหนึ่งใหม่นะครับ ก็ต่อเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูของผู้หญิงต่อนะครับ เมื่อกี้เป็นของผู้ชาย ของผู้หญิงก็เหมือนเดิมนะครับ สามสิบ เหมือนกัน แต่อย่างที่ครูบอกก็คือ ถอยหลังมาก่อนนะครับ ลักษณะก็คือ อ่า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ เห็นไหมครับ
โซกา
หนึ่ง สอง สาม
โซกา
สี่ ห้า หก
โซ
เจ็ดแปดเก้า
กาเสียจนน้ำตาไม่ไหล
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
โซ
สิบสามสิบสี่
กาเสียจนน้ำตาตกใน
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ใครเล่าใครเขาจะเห็นใจโส
เก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม
กี
ยี่สิบสี่
เสียใจ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
เสียใจ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
เสียใจเสียจนหัวใจไม่มี
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก
เสียใจเพราะไปเชื่อใจ
เจ็ดแปดเก้า
สตรี
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ดวงไม่ดีรักมันก็หนีนายสวง
สิบสามสี่สิบห้า หก สิบเจ็ดสิบแปด
เดือนอายน่ารักสากัน
เก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
คิดถึงยอดขวัญสันหนาวกุมพุ่มพวง
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ดาวเอ๋ยโอ้ดาว
จังหวะของผู้หญิงนะครับ เรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ฟังเพลงมาครับผม นับจังหวะให้ดีนะครับ
โซกา
หนึ่ง สอง สาม
โซกา
สี่ ห้า หก
โซ
เจ็ดแปดเก้า
กาเสียจนน้ำตาไม่ไหล
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
โซ
สิบสามสิบสี่
กาเสียจนน้ำตาตกใน
สิบห้า หก เจ็ด สิบแปด
ใครเล่าใครเขาจะเห็นใจโส
เก้ายี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสาม
กี
ยี่สิบสี่
เสียใจ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
เสียใจ
แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
เสียใจเสียจนหัวใจไม่มี
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก
เสียใจเพราะไปเชื่อใจ
เจ็ดแปดเก้า
สตรี
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ดวงไม่ดีรักมันก็หนี
สิบสามสิบสี่สิบห้า
นายสวง
หก สิบเจ็ด สิบแปด
เดือนอายน่ารักสากัน
เก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
คิดถึงยอดขวัญสันหนาวกุมพุ่มพวง
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ดาวเอ๋ยโอ้ดาว โซ กา
หนึ่งสองสาม
โศกา
ห้าหก
โศกาเสียจนน้ำตาไม่ไหล
เจ็ดแปดเก้า สิบสอง
โศกาเสียจนน้ำตาตกใน
สามสี่ ห้า หก
ใครเล่าใครเขาจะเห็นใจโศ
เก้า สอง
กี
สี่
เสียใจ
หก
เสียใจ
เก้า
เสียใจเสียจนหัวใจไม่มี
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
เสียใจเพราะไปเชื่อใจ
แปดแปดเก้า
สตรี
สิบเอ็ดสอง
ดวงไม่ดีรักมันก็หนีนายสวง
สามสี่ หกเจ็ดแปด
เตือนอายน่าร้ายสากัน
เก้า สอง สาม สี่
คิดถึงยอดขวัญสันหนาวกุมพุ่มพ
ห้า หก เจ็ดแปดเก้า
วง ดาวเอ๋ยโอ้ดาว